ตามองดูเก้าอี้แล้ว
เอาสายตาเล็งอยู่ครับเล็งอยู่
ยังเลยยังเลย
ยังยังยัง
ยัง
รอฟังเสียงป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามจับเก้าอี้ห้ามจับเก้าอี้เอามือออกเอามือออก
ดีๆอย่าเพิ่ง อย่างนั้นเดี๋ยวเขาไม่หยุดนะเดี๋ยวเขาไม่หยุด สงสัยเต้นเสร็จเดี๋ยวตาเขียวกันบ้างละ
นั่งยัง ไอ้ยา
เอารับขนม
อ่ะขนมอ่ะหนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัว
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องเจ้าบิดแวนแวนแวนบิดแวนแวนบิดมอเตอร์ไซค์ ร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบ นั่งเลย ไอ้ยา
เอารับขนมทางนี
รูปหล่อรูปหล่อรับขนมก่อน
้
แฟนแฟน แฟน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 ชอบมากตรงนี้ชอบมากตรงเนี้ย
นู่นลีลาด้วยเออลีลาด้วย
นั่งเลยนั่งเลย
เออ
อ้าวขนมขนมขนม
ขนมขนมนี่ทางนี้ทางนี้เออ
เก้าอี้หนึ่งตัวเออน้องๆรู้กติกา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับเดี๋ยวจะได้แจกขนมนะเด็กๆยังไม่ค่อยได้ขนมเท่าไหร่
ที่เหลือนี่ถ้าใครโยกมานะให้กระเป๋าหนึ่งใบเลย
เด็กเล็กเด็กเล็ก
เพิ่มกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะ ถ้าใครโยกไปมานี่ให้กระเป๋าไปเลยหนึ่งใบอ่ะ
เออ
จริง เล่นมันๆเนี่ย แล้วจะเป็นซอฟบี้ บิดแวนแวนแวน นั่งเลยค่ะ ไอ้
อ้าวรับขนมไป
ขนมแล้วขนม
นะครับ นี่ลูกผู้ชายตัวจริงนะครับพอรู้ว่าไม่ได้ปุ๊บยอมแพ้เลยนะครับเดินไปรับขนมอืมเดี๋ยวตัวใหม่
อ่าหนึ่งตัวหนึ่งตัว อ้าววนวน นั่งเลยนั่งเลย ไอ้ยา
รับขนมไปรับขนมไป อ้าว ลองดูนี่ตัวเต็งเลยนะครับนี่เขาบอกบิ๊กเกียนทั้งนั้นเลยอันนี้นะครับ
บ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันนี่เอง
โอ้ดูดูดูลีลาครับดูลีลาใครไม่เต้นไม่ได้รางวัลนะใครเต้นดีเดี๋ยวรับกระเป๋าไปหนึ่งใบกระเป๋าอย่างดีนะครับ
ไม่ได้ เอวแข็งเอวแข็งเงี้ย
เออเอวอ่อนๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่าน นั่งเลย อ่ารับขนมรับขนม
นะครับรับขนมไป เออ
เดี๋ยวเหลือสามคนขอเพลงใหม่ได้ไหมมันจะบิดแต่มอเตอร์ไซค์มันเป็นเด็กแว่นลายผล
เกือบได้
เออ ใครเต้นมันนะถูกใจนะให้เลยนะ โอ้ อย่าเวียนหัวก่อน
เต้นอยู่คนเดียวเองสงสัยคนนี้เลยต้องให้รางวัลแหละเต้นนะใครไม่เต้นไม่ได้รางวัล
แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บไหมครับแซ่บ
เออ นะครับมีมีมีตัวกันด้วยนะครับเริ่มมีกันนะครับ
ใครมองมองหน้าหาเรื่องเรามากเลยมองหน้าหาเรื่องเออ นั่งเลย
ว่าแล้วตัวเต็ง อ้าวออกมาโอ้โหเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ อ่ะ เอาละครับดูดวงตาเขาจะสบตากันนะครับว่าเสร็จกูแน่เสร็จกูแน่
นั่งเลย
เอออีกแล้วหลายรอบแล้วไม่ได้กับเขาเนี่ย อ้าว
อันนี้ใช้สองห่อแล้วใครใครที่สอง กระเป๋าไว้เขาเลย มาเลยกระเป๋ากระเป๋าเลย เราแจกอย่างเดียวแจกเนี่ยแจกง่ายๆเลย ขนมเหรอน้องเอากระเป๋าด้วยขนมเลยลูก
อ่ะ
เหลือเยอะมากเหลือเยอะมากเดี๋ยวตอนนั้นจัดโต๊ะนะสำหรับเด็ก อ่าปหนึ่งได้ไหม แล้วเตรียมเตรียมจิ๊กซอว์ของเราไปไว้ในโต๊ะให้เขาเก้าอี้ให้นั่งด้วยสัก มีกี่อันจิ๊กซอว์เราอ่ะแอน เตรียมโต๊ะไว้อ่ะเก้าอี้อีกรอบหนึ่งกันดีกว่า
ใคร มีใครยังไม่ได้รางวัลเลยไหมนี่ มีไหม
มีไหม
มีใครยังไม่ได้รางวัล
ฮะ ยังมีค่ะทุนการศึกษาห้าร้อยบาทยังไม่ออกเลยจักรยานยังไม่ออกเลย
มีไหมที่ยังไม่ได้อะไรเลยขนมขนมยังไม่ได้เลยมีไหม
ตอนนั้นตอนนั้นยูทูบเบอร์จัดโต๊ะให้หน่อย
อ่าไม่มีนะครับไม่มี
อ้าวดนตรีอีกรอบหนึ่งผู้หญิงมาผู้หญิงมา ขอผู้หญิงมา
เอาอีกรอบเหรอ
อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราเขาจัดโต๊ะ
อีกรอบนึงอ่ะผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
อ่า
เอาวางก่อนสิบตัวสิบตัวเดี๋ยว
ยูทูบใครก็ได้ ไปจัดโต๊ะให้หน่อยเดี๋ยวโต๊ะจะล้มแล้วเนี่ยอ่าโต๊ะ เตรียมเลยเตรียมขอน้องปหนึ่ง อนุบาลดีไหมปหนึ่งอนุบาล มันจะไม่จะหักมันจะงอเนี่ย น้องเรียกดูโต๊ะให้หน่อยโต๊ะให้หน่อยโอเค อ่ะสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน ระหว่างพี่เขาทำตรงโน้นเดี๋ยวเราตรงนี้ก่อน
อ่ะ
ยัง ครบยังคะสิบเอ็ดคนหรือยังคะลูก
ครบแล้วครบอ้าวครบหรือยัง เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วออกนะครับใครยังไม่มีที่อ่าโอเคมายืนอีกคนนึงมายืนคนนึงยืนคนนึงคนเดียวคนเดียวคนเดียว
อ่ะเกิดแล้วค่ะ สิบเอ็ด เอานั่นเดี๋ยวเดี๋ยว คนหนึ่ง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 
สวัสดีทักทาย
หนึ่งคนหนึ่งคนโอเคโอเคโอเค
เอฟซีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
คนเดียวนะ
เก้าอี้จัดให้มันติดๆกันลูกเก้าอี้จัด
ดีนะคะ
เก้าอี้ลุกยืนก่อนลุกยืนจัดเก้าอี้ดีๆ
มัน โอเคโอเคโอเคตอนนี้ระหว่างนี้จัดรอนะจัดรอนะ เอา รอให้เขาทีเดียวเลยไหม หรือว่าสองรอบรอบเดียว
เอาเพลงมา เอาไป โอ้โหทีมนี้สุดยอดมากครับ สุดยอดเต้นสวยทุกคนเอาเต้นด้วยตรงกับเขาอ่ะเอา
น้ำต้มผักก็หวาน น้ำล้างจานก็ใส ลม
โอ้
ผู้ชายอยากได้ก็พูดดี โอ้โหผู้หญิงนี่เขาบอกแล้วมันหน้าห้างต้องผู้หญิง ทองยังใบก็สวย เฝ้าตามส่ง
เต้นด้วยเต้นด้วย
ได้รางวัลแต่กล้าแสดงออกให้อย่างเดียวเลยนะ แสนดีและเอาใจว่าไงบ้าง หยุดค่ะหยุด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 
ฮะเอ๊ะใครใคร ใครนั่งก่อน
อ่ะใครเนาะใครนั่งก่อนใครนั่งก่อนใครนั่งก่อน
อ้าว
น้องหนู
ตัวเล็กใครนั่งที่หลังลุกไปรับขนมหนึ่งห่อแล้วแจกขนมก่อน
ให้ขนมขนม เอาขนมขนมขนม
เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวเออ เราจัดเก้าอี้หน่อยจัดออกแล้วออกแล้วเอาออกแล้วเอาออกแล้ว
ถ้าเหลือถ้าเขาเหลือห้าคนสุดท้ายแจกกระปุกออมสินเลยนะ
เอาเอาเอาไปใส่ไปใส่ไป เอาไป
เออ อันนี้อันนี้เตรียมไว้นะเดี๋ยวดนตรีรอบนี้เสร็จก็คือต่อนี่เลยเตรียมเด็กไปด้วยเด็ก อนุบาลไหม ต่อได้ไหม
เอาหยุด
อ่า
เอาเก้าอี้ว่างแล้วเอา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 โอ้โห เอารับขนมหนึ่งถุง เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวครับลุก
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะสับสนเขาบอกนั่งค่อยนั่งเดี๋ยวป้าบอกนั่งค่อยนั่งนะเพราะเดี๋ยวไปฟังเพลงเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวงง โอเคต่อ
เอาใครรำสวยรำไปเรื่อยๆนะ เออ เออ เบอร์สิบสองได้รางวัลไปแล้วหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม เต้นสวย
เราต้องเตรียมอันนี้เตรียมเด็กเล็กนะ นั่งค่ะ
โอ้เอา เขานั่งก่อนอ่ะรับขนมรับขนมรับขนมทั้งนี้
อันนี้เด็กเล็กนะเดี๋ยวเตรียมเก้าอี้ให้น้องเขานั่งเลยนะ
อ่ะเก้าอี้ออกมาหนึ่งตัวเอาออกมาแล้ว
อันนี้จะให้กระเป๋าทุกใบเลย
เอาไปต่อ
แต่ต้องเป็นเด็กเล็กจริงๆนะ
ทีมนี้เต้นดีจริงๆ
ใครมีลูกหลานที่อยู่อนุบาลนะคะ อยู่มุมนี้เลย เราจะ ใคร
เล่นเกมกับเด็กๆอนุบาล
อยากมั่นใจ มั่นใจ ว่าไปถึงสุด
นั่งค่ะ
เอามารับขนมทั้งนี้อ่าเก้าอี้ออกหนึ่งตัว
อยู่กับฉัน
อ่ะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
รู้สึกว่าเกมนี้ฉันจะแบบ
ไป
ถ้าฉัน
ชินและง่ายเนาะสะดวกดี
เธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน
ไป
ไม่เป็นไร
ได้เห็นไหมมีความสุขด้วยเต้นด้วยโอ้โห
เริ่มใหม่ช่างมัน
เราจะให้ ก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงเที่ยง
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอจะรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม วัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน
อนุบาลหนึ่งถึงสามนะ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียง
นั่งเลยค่ะ
เออ เอา
อ่ะต่อ
นะครับ
จำได้ไหม Yes
ตรงนี้จะเป็นปหนึ่งนะ
นะครับเล่นเกมเล่นให้มีความสุขเล่นให้สนุกนะครับ
เอาไว้เฮ้ย ยอมไม่ต้อง
ยัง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  เราไม่กลัวดำเพราะเราดำอยู่แล้ว
เอาดูเอวสาวๆหน่อยเลย
เดี๋ยวรอบนี้ก่อน เก้าอี้เก้าอี้อ๋อ นี่ไงข้างหลังเอ็น ไปก่อน โอ้ โอ้
เลยไฟสว่างสว่าง
นั่ง เอ้าเอ้า
อ่านะครับ ไม่เป็นไรมันเป็นเกมกีฬานะ แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมชาติ
โอ้
เอาพังโพสพังโพสส่งเสียงหน่อยแล้ว
เอ้า
นั่งเลยค่ะ
เออ โอเค
ขณะนี้คุณกำลังฟัง เจ เอ็ม อี Club Radio
แม่นยางบาทนี่ เดี๋ยวพี่บ้านสี่คนนี้ขอเป็นกระปุกออมสินแล้วกันใครออกหนึ่งอ่าสามคนที่ออก สามคนขอกระปุกออมสินนะ นั่งเลย
ว่าแล้วเห็นไหม เหลือสอง เอาละนะครับ
เตรียมกระเป๋าไว้หนึ่งใบเลย
ดึงกางเกงไว้แล้วนะครับเต็มที่เลยนะครับดึงกางเกงไว้นะ
พร้อมยัง นั่งเลย
เออ ไม่ยอมดีนะมีเอาขนมด้วย
อ่ะ
ดีนะมีพี่เลี้ยง
ขนมด้วยกระปุกออมสินด้วย
คนนี้ได้ไปสี่ร้อยแล้ว
อ้าวไป
เอาไปต่อเขาอีออกหนึ่งตัว
เราจะเปลี่ยนจาก
สู้ตายสู้ตายเขาบอกอ่ะ
เราจะเปลี่ยนจากเก้าอี้ดนตรีเป็นเก้าอี้บิน โอ้ อันโอ้
เอา รอบๆหน่อยนะ
ถ้าเราไม่เต้นเราจะเวียนหัวนะลูกอย่าไปจับจอมาก อ่ะอนุบาลพร้อมหรือยัง ใกล้แล้วนะนี่ใกล้แล้วนะ
เราชักเริ่มเวียนหัวแล้วตอนนี้
ถ้าถ้าจับอย่างนี้มันจะเวียนหัวลูก นั่งแล้ว ไม่เอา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 เอาใหม่เอาใหม่ฟาวฟาวอย่างนี้ไม่เอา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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ขี้โกงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
ห้ามจับเก้าอี้ยก
ยกเก้าอี้หนีกัน
โอเค ให้โอกาสอีกรอบ
เอาไป
นั่งเลย
ไม่ได้นั่งพร้อมกันอีก เอาเอาอีกรอบนึง
โอ้โหเหนียวแน่นเหนียวแน่นเอามา
เอาดีๆเอาดีๆ ยัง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  โอ้โห สงสัยนะจะได้แจกสองคนลำด้วยเอาลำด้วยที่ลำกับเต้นด้วยเต้นด้วย เออ เออ
นั่งเลย
โอ้ดีใจเลยครับเอาขนมด้วยขนมด้วยกระปุกออมสินด้วยเอาเอาขนมไปแล้วคนละห่อ
เอาขนมด้วยขนมด้วย โอเค
เออเออไป
เอา นี่มาหาอนุบาลก่อน
เอาขนมด้วย อ้าวอ่ะเดี๋ยวให้ เด็กเล็กก่อนนะครับ
อ่าท่านนี้ก่อนไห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 นมีคนนั่งรอใช่ไหม อนุบาลหรือเปล่าคะ ผู้ปกครองก่อนนะคะผู้ปกครองออกก่อนค่ะเราจะให้กำลังใจลูกหลานห่างๆนะคะ นี่กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนใช่ไหมหกคนใช่ไหม หกคนเหรอ
อันนี้อนุบาลทั้งหมดเลยใช่ไหม
โอเค หกคน
ตัวไหนไม่ได้เล่น
มีนู่นไงอยู่ในถังพี่แช่ไว้เต็มเลย ค่ะค่ะ มือจะกินไหมอะพี่พี่เอามาฝากมือด้วย
เหรอ
เอาออกก่อนจะเริ่มแล้วเกมจะเริ่มแล้วทุกคน
เฮ้ย ไอ้ไอ้มัธยมนี่พอถูกทำมาเลยเนี่ย
ทุกคนฟังพี่นะ ฝน
ปนแล้วเหรอปนแล้วเหรอลูกทำไมไม่ให้มานั่งคนละฝั่งเลยหนู
ทุกทุกคนฟังเอ่อแอดมินแอนด้วยนะฮะแอดมินแอนคนหน้าตาสวยๆนะ
นั่งนั่งคนละฝั่งไหมโต๊ะละสองคนฝั่งละสอง ค่ะเก้าอี้ค่ะฝั่งละสองค่ะเราอยู่ตรงกลางค่ะมันจะได้กว้าง
เฮ้ย
เอาเก้าอี้มานี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก้าอี้มาที่สองเร็วยกยกลูกหลานมานั่ง
เฮ้ย